ประชาสัมพันธ์กันด้วยพรุ่งนี้อัจฉริยะมา เปิดเผยคดีน้องชมพู่ นะครับมีความคืบหน้า เปิดเผยคดี พาผู้ต้องหาหลบหนีนะคดีลุงพล นะผู้ต้องหาทั้งหมด5คนพาคดีพาลุงพลหลบหนี นะครับที่อัจฉริยะไปแจ้งความว่า จะเป็นการหลบหนีหรือไม่ อัจฉริยะจะมาอธิบายฉากๆเลยว่าพยานหลักฐานมันมัดนั่นเพียงใดเอาผิดผู้ต้องหาทั้ง5คนได้หรือไม่ มาฟังจากปากของอัจฉริยะ นะครับ อย่าไปฟังจากปากของคนอื่น คนอื่นก็พูดจาเยาะเย้ยถากถางอัจฉริยะไม่ได้จบกฎหมาย เป็นแค่ทนะ นะความรู้เท่าหางอึ่ง นะ จะเอาพวกกูเข้าคุกได้หรือจะมีปัญญาหรือ นะระวังจะถูกดำเนินคดีกับข้อหาแจ้งความเท็จ นะครับ นะเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรงในการไปแจ้งความจับ กลุ่มบุคคล5คนที่พาลุงพลหลบหนีเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าพาไปมอบตัว เพียงแต่พาไกลไปหน่อยเนี่ย นะ ไกลจากบ้านไปแค่700กิโลเมตรเท่านั้น นะแล้วก็จะมีการดำเนินคดีกลับกับอัจฉริยะ ฟังอัจฉริยะเขาพูดพรุ่งนี้นะครับ 1 ทุ่มตรงเขาจะอธิบายให้ชัดเจนเลยว่าคดีนี้เขามั่นใจในพยานหลักฐาน ของคุณอัจฉริยะและมั่นใจตำรวจว่าจะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้อันนี้เป็นความเข้าใจของเขานะส่วนฝ่ายผู้ต้องหาก็ มั่นใจว่าเขาจะรอดก็ดูครับเดี๋ยวดูนะครับ คดีกกอกคดีพาผู้ต้องหาหลบหนีผมฝากเป็นข้อคิดสั้นๆ นะผมฝากเป็นข้อคิดนะ ผู้ต้องหานะถ้ามีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ นะมีเทคนิคเยอะ ตำรวจเขาก็ต้องรู้ว่าผู้ต้องหาพวกนี้ไม่ใช่ผู้ต้องหาแบบทั่วๆไปเป็นพวกที่มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ เพราะฉะนั้นเหลี่ยมมันก็เจอเหลี่ยม ตำรวจเขาบอกเหลี่ยมมันก็เจอเหลี่ยมเหลี่ยมมากๆก็คือกลมเลย เขารู้ว่าคนพวกนี้มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดี นะ มีเล่ห์มีเหลี่ยมตำรวจเขาไม่โง่หรอกครับ นะ ถ้าเขาไม่มั่นใจในพยานหลักฐานในการที่จะเอาผิดผู้ต้องหาพาลุงพลหลบหนีเนี่ยเขาคงหนึ่งไม่รับคำร้องทุกข์ และก็คงจะไม่ออกหมายเรียก เพราะมันเป็นหน้าตาของตำรวจคดีนี้ เขารวบรวมพยานหลักฐานเป็นเวลานานเขารู้กลุ่มผู้คนพวกนี้มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดี ช่องเล็กช่องน้อยเขาปิดช่องหมดไม่มีแทบจะ แมลงวันจะหลบหนีไปได้อะ นะกลุ่มผู้ต้องหาบางคนเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมพูดชัดเจนว่าแม่มัน นะผมใช้เหลี่ยม นะคนเหล่านี้ระวังนะครับเขารู้ว่าพวก ผู้ต้องหาบางคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมตำรวจเขาก็ รู้อยู่แล้ว แผนซ้อนแผนเนี่ย นะคุณแผนสูงตำรวจก็แผนสูง นะไม่ต้องห่วงครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาทำงานเต็มที่แล้วเขาก็จะออกหมายเรียกแล้วเสร็จแล้วก็ดูกันต่อไปว่าสุดท้ายคนเหล่านี้จะติดคุกหรือไม่ นะเดี๋ยวให้อัจฉริยะเขามาพูดพรุ่งนี้เขาจะอธิบายเลยว่าหลักฐานมันมัดแน่นยังไง นะบางคนบอกโอ้ยไม่มีความผิด นะพาลุงพลไปมอบตัวจะผิดได้ยังไงมันเป็นนะพาไปมอบตัว บ้าหรือเปล่า แจ้งความแบบนี้แจ้งความเท็จกลั่นแกล้งเขาใช่ไหม นะอัจฉริยะจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เพราะอย่างไรผมคงไม่ต้องพูดเองพรุ่งนี้ 1 ทุ่มตรงแล้วเขาจะมาแฉคดีสำคัญสำคัญ 1 ทุ่มตรง ไม่ว่าคดีสหกรณ์คลองจันทน์ คดีตำรวจ นะรีดไถตำรวจด้วยกัน คดีอะไรต่างๆอัจฉริยะจะมาแฉพรุ่งนี้ 1 ทุ่มตรงรับรองว่าหนังสงครามแน่ นะครับ แล้วก็ความคืบหน้าในการที่จะ ดำเนินคดีกับทนายความคนหนึ่ง อัจฉริยะก็จะมาแฉนะครับ ว่าจะสามารถดำเนินคดีกับทนายที่มีเล่ห์เหลี่ยมสูงได้หรือไม่ นะเพราะว่า ทนายที่คุณอัจฉริยะดำเนินคดีเนี่ยเขาชอบหัวเราะเวลาถูกดำเนินคดีเขาจะหัวเราะ <laughs> ผมขำถูกแจ้งความขำ ถูกดำเนินคดี มาตรา 100/2 ขำ <laughs> อัจฉริยะจะมาอธิบายว่า ทำไมทนายความคนหนึ่งที่อัจฉริยะไปดำเนินคดีเกี่ยวกับมาตรา 100/2 คดียาเสพติด นะคดีพาผู้ต้องหาหลบหนีทำไมเขาถึงขำ นะครับ นะพรุ่งนี้แหละครับ อัจฉริยะจะมาชี้แจงครับแต่สำหรับผมนะครับ ทนายความคนไหนที่มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีถ้าถูกดำเนินคดียาเสพติดนะ คดีมาตรา 100/2 คดีปลอมเอกสารคดีนำสืบเท็จช่วยผู้ต้องหาหลบหนีคดีพวกนี้เป็นคดีที่มีโทษรุนแรง การขำนี่คืออะไรเครียดหนักจนเก็บทรงไม่อยู่ก็เลยไม่รู้ทำหาอะไรขำแม่งซะเลยว่าแล้วก็เป็นไง <laughs> ก็เลยขำก็มันคือสติมันหลุดเนี่ย มันไม่มีทนายความคนไหนแล้วครับมีความรู้ทางกฎหมายและถูกดำเนินคดีขนาดผมถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทผมยังขำไม่ออกเลยเราก็ต้องไปสู้คดี ต้องหาทางจะมาขำได้ไงถูกดำเนินคดีแล้วนี่ถูกดำเนินคดีอะไรครับข้อหาปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมนำสืบเท็จและในคดีอะไรยาเสพติด ซึ่งมีโทษประหารชีวิตและนำสืบเท็จพวกนี้โทษจำคุก15 ปีขั้นต่ำ1 ปีจะขำยังไง การขำนี่คือมันเครียดจนไม่รู้จะเครียดยังไงแล้ว ไหว้พระก็แล้วเสี่ยงเซียมซีก็แล้วเอาเงินไปทำบุญรวมตัวกันเอาเงินไปทำบุญทอดผ้าป่าก็แล้ว ลงไปนั่งเรือในทะเลก็แล้วถ่ายภาพเก๊กหล่อก็แล้ว นะ ไปถ่ายรูปคู่ดูโอ ริมแม่น้ำก็แล้วเป็นไงยังไม่หายเครียดเพราะนั้นเป็นไงอัดคลิป นะครับแล้วก็หัวเราะแม่งเลยมั้ยเพราะอะไรเพราะแม่งใกล้บ้าแล้ว ใกล้บ้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ทนายความคนหนึ่งนะครับ ที่ถูกคุณอัจฉริยะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องปลอมเรื่องใช้ แล้วก็เรื่องนำสืบเท็จเนี่ยโอ้โหไอ้ที่หัวเราะบอกโอ้โหถูกดำเนินคดีข้อหาพาผู้ต้องหาหลบหนีแล้วขำ <laughs> แสดงว่าอะไรเครียดจัด มันเครียดจัดเครียดจนไม่รู้ทำไงขำแม่งก็ดีกว่า นะแล้วก็บอกว่าพอรู้ว่าคุณอัจฉริยะไปแจ้งความแล้วรู้สึกไงครับรู้สึกขำ มันจะขำได้ไงถ้าเกิดผมโดนเนี่ย แจ้งความจับเนี่ยข้อหาเนี่ยนะพาผู้ต้องหาหลบหนีเนี่ยแล้วผู้ต้องหาคนสำคัญคือ ลุงพลเนี่ยเป็นผมผมเครียดตายห่า ผมขำไม่ออกหรอก การขำนี่แสดงว่าเครียดมาก คือเครียดจนไม่รู้ทำไงก็ขำแม่งซะ นะครับไม่มีใครหรอกครับถ้าเป็นคนที่มีถ้าสุขภาพจิตดี นะครับถ้าสุขภาพจิตดีไม่มีใครหรอกครับถูกดำเนินคดีแบบนี้แล้วมันจะเป็นเรื่องขำเรื่องตลก นะไม่ใช่ถูกดำเนินคดีแล้วก็บอก ไม่มีปัญหานะจ๊ะ อะไรต่างๆเนี่ยไม่รู้สึกวิตกกังวลเลยนะจ๊ะ คดีไม่ซับซ้อนนะจ๊ะ คดีง่ายๆสบายไม่เข้าข้อกฎหมายเลยนะจ๊ะ ไม่มีหรอกครับ นะคุณโดนตำรวจสั่งฟ้องโดนศาลออกหมายจับ พาไปส่งอัยการ เป็นคดียาเสพติดเป็นคดีที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยโอ้โหโทษมัน15 ปีในแต่ละคดีเนี่ย มันไม่มีใครขำหรอกมันเครียดตายห่าแล้ว การที่ขำแล้วก็ทำเป็นคลิปมานี่ก็คืออะไรหลอกตัวเอง นะหลอกตัวเองมันเครียดมากเครียดจนเก็บทรงไม่อยู่อะนะดูหน้าดูตาราศีแล้วมันแย่ไปหมดอะเพราะอะไรเพราะมันเครียด นะครับพอส่งฟ้องไปที่ศาลอัยการเป็นโจทก์สมมตินะสมมติวันหน้า มันมีความเสี่ยงที่ต้องติดคุกติดตารางไม่ใช่คดีหมิ่นประมาท อย่างผมที่โดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทปากเสียปากหมาอะไรพวกเนี้ย ยังขำไม่ค่อยออกเลย นะครับเราก็ต้องไปสู้คดีไปแพ้ก็โดนปรับโดนอะไรไปก็ว่าไปแต่คดีพวกนำสืบเท็จอย่างเงี้ยมันจะขำยังไงล่ะโอ้15 ปีขำไม่ออกนะแล้วถ้าไม่มีมูลศาลท่านไม่ออกหมายจับหรอก นะตำรวจสั่งมา ตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งสอบเพิ่ม นะจากเดิมมาตรา180เพิ่มเป็น181โทษจำคุกจากเดิม7 ปีเพิ่มไป15 ปีเงี้ยมันจะขำได้ไงเขาสั่งสอบเพิ่มก็คือเขาฟ้องอยู่แล้ว ถ้าเขาจะไม่ฟ้องก็จะไปสั่งให้สอบเพิ่มแล้วแจ้งข้อหาเพิ่มทำไมมันแสดงว่าเขาก็ต้องมีโอกาสฟ้อง เยอะเพราะนั้นขำจะขำออกเนี่ยขำไม่ไหวหรอก นะครับ นะก็เดี๋ยวให้คุณอัจฉริยะเข้ามาแล้วพรุ่งนี้เขาจะมาเปิดใจ 19 นาฬิกาเนี่ยเขาแฉทุกเรื่อง เขาจะมาบอกเลยว่าที่ว่าถูกดำเนินคดีแล้วขำเนี่ย เชื่อผมนี่ขำไม่ออกหรอกมันคือเครียดมากคุณดูหน้าตาเนี่ยเวลาที่คนเครียดเนี่ย นะคุณดูตาเตอเนี่ยดูอะไรต่างๆมันจะแย่เศร้าครับ เศร้า นะยิ้มก็ยิ้มแย่ๆขำก็แย่ๆดูหน้าตามันดวงตามันเศร้า ลำบาก นะแล้วภาพที่จะมาโพสก็ต้องเอาภาพเก่าๆใส่เสื้อหล่อโชว์หรูอะไรต่างเงี้ยนะอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับคนดูทางเฟซบุ๊ก 5,000 กว่า YouTube ก็ใกล้ๆ 3,000 ก็ตีสัก 8,000 แล้วกัน แล้วก็ TikTok ก็ 109อัจฉริยะสู้ๆนะไม่ต้องห่วงก็แล้วครับ บางคนบอกโอ้นะดูถูกเหยียดหยามก็ไม่มีความรู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ 19 นาฬิกามาเขาจัดเต็ม นะครับนะเขาจัดเต็ม นะครับแล้วใครที่บอกว่าจะไปแจ้งความจับ อัจฉริยะนะไปเลยครับ นะอย่ามาขู่อย่ามาอะไรทางโซเชียลเลย นะถ้าบอกอัจฉริยะแจ้งความเท็จถ้าแจ๋วจริงก็ไปแจ้งความกลับอัจฉริยะเนี่ยแจ๋วจริงหรือเปล่า นะไม่ใช่มาพูดขู่ทาง Facebook YouTube ไม่ว่าใครนะผมพูดลอยๆนะเพื่อนผมก็ไม่ได้เกรงใจอะไรต่างๆนะเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้แจ้งความเท็จถ้าคุณคิดว่าเขาแจ้งความเท็จถ้าคุณก็ต้องไปแจ้งความคุณจะมาพูดทำไมทาง Facebook นะครับนะถ้ากลัวก็คงไม่มาจัดรายการหรอก นะผมสองคนกับอัจฉริยะถ้ากลัวโดนฟ้องหมิ่นประมาทคงไม่มาจัดรายการเอาแค่นี้สั้นๆชัดเจนนะ นะครับ นะครับสบายๆนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับนายกไป ภูเก็ตแล้วเป็นไงจะเป็นยังไงบ้างดูสิ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเปิดยังไงอะไรประเทศอะไรเนี่ยนะ เอายังไงกันเนี่ยดูแล้วนะครับ ลำบากกันหมด นะครับวันนี้ติดโควิด 5,533 ตาย 57 โอ้โหหนักเหมือนกันนะ สู้ๆกันครับพี่น้องครับ สู้ๆกันนะจ๊ะ นะจ๊ะกันเรื่อย นะครับ ก็สบายๆนะไม่รู้จะพูดว่าอะไรกันแล้วนะ ฝากสวัสดีคุณอัจฉริยะด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มานะครับอย่าลืมนะมาติดตามนะครับ คราวที่แล้วคุณอัจฉริยะมาจัดรายการกับผมเนี่ย คนดูนะครับ1วันนะครับดูสดแล้วก็ดูย้อนหลังเนี่ยก็ประมาณ 700,000 คน ไม่รวมถึงคนที่แชร์ไปนะ 700,000 คนนะที่ผมกับคุณอัจฉริยะเนี่ยมานั่งไลฟ์สดด้วยกันเนี่ย ศุกร์ที่แล้วนะครับประมาณ 700,000 ก็คราวนี้คิดว่าน่าจะเป็นล้าน นะครับมาดูนะว่าอัจฉริยะจะแฉเรื่องอะไรเขาจะมาแฉในวัน ศุกร์เนี่ย 19 นาฬิกาคราวที่แล้วเนี่ย1วันประมาณ 700,000 การเข้าถึงนี่ล้านกว่าแค่วันเดียวอ่ะ แค่วันเดียวอ่ะนะ24 ชั่วโมงเนี่ยประมาณ 700,000 คน นะครับนะ ประเทศอื่นฉีดวัคซีนใกล้จะเสร็จหมดแล้วประเทศเราเมื่อไหร่จะมีการฉีดวัคซีน เอานายกว่าไงประชาชนก็ถามเมื่อไหร่จะได้ฉีด ฮะ ยังเลื่อนอยู่เหมือนเดิมหรือไม่เอาประชาชนถาม